ภาสุวนิชยพงศ์ อายุ 83 ปี เป็นประธานบริหารของสนามกอล์ฟเอเวอร์กรีนฮิลล์กอล์ฟคลับ นะฮะ วันนี้ก็มาช่วยมามีโอกาสได้มาทำบุญที่โรงพยาบาลที่นี่นะ ก็เป็นความ ปลื้มใจนะฮะสบายใจขึ้นเยอะนะ
ในความรู้สึกนะ
ความรู้สึกก็คือดีใจครับที่ได้ทำบุญนะจะได้ช่วยเหลือ ประชาชนที่อยู่ รอบๆนอกเนี่ยนะ ได้มาใช้บริการการรักษาพยาบาลของโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยเนี่ยนะ
แล้วตอนนี้ไม่ทราบว่าสนามกอล์ฟเปิดได้ยังคะ
เปิดแล้วครับเปิด
อ๋อเปิดได้แล้ว
ครับครับเปิดแล้วครับ
อ๋อ
ครับแล้วก็ปิดไป2 เดือนกว่า ครับ ตามคำสั่งรัฐบาล
อ๋อ มีผลกระทบอะไรไหมคะปิดไป2 เดือน
สนามมีผลกระทบแต่พนักงานไม่มีเพราะสนามจ่ายเงินเดือนครบทุกบาททุกสตางค์
อ๋อ
ครับ
เบญจาใจสบายนะคะ หัวหน้ากลุ่มการพยาบาลโรงพยาบาลด่านมะขามเตี้ยก็มีความยินดีนะคะที่ ตื้นตันใจนะคะที่ทางผู้บริหารของสนามกอล์ฟเอเวอร์กรีนให้ความสำคัญ ในการมาบริจาคห้องพิเศษกับเราซึ่งเป็นประโยชน์ต่อคนไข้มากมายค่ะ ก็ทำให้ประชาชนในอำเภอด่านมะขามเตี้ยมีทางเลือกที่จะใช้บริการและได้ห้องที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นขอบคุณค่ะ
ครับ เชิญครับ
ค่ะคือเราจะปรับเป็น new normal หมดค่ะเราทำด้วยพัฒนาแล้วก็มีคุณหมอเฉพาะทางมาอ่านผลให้เราด้วย ใช่หนึ่งคือเราลดความเจ็บเราก็ consult แพทย์แพทย์อ่านผลถ้ารักษาต่อเรารักษาได้ไม่รักษาต่อเราก็ส่งต่อไม่ต้องคือลด new normal จริงๆตอนนี้โรงพยาบาล
ทั้งหมอทั้งพยาบาล
แค่หมอมีอยู่5ท่านพยาบาลนี่มี34
หมูหมูหลบ